はっと息を飲めば消えちゃいそうな光がきっとまだ胸に住んでいた。手を伸ばせば。
สวัสดีทุกคนด้วยครับที่ผมเช่นเคยวันนี้ผมมาเล่น Marvel Super War นะฮะใช่ซึ่งคราวก่อนมีคนถามว่าพี่ไม่เล่นเอ้ยพี่ไม่เล่น Marvel Super War นั่นเหรอผมตอบว่าก็น่าสนใจเลยผมก็เลยลองโหลดมาเล่นดูใช่เพราะแล้วผมก็เห็นใต้คอมเมนต์คือแบบใต้คอมเมนต์ก็ดีแหละคือแบบทางเป็นเป็นทางที่ดีมากเออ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 มากจริงนะแต่ตัวที่ผมจะเล่นคือกัปตันอเมริกันผมไปลองเล่นมาแล้วตาหนึ่งผมรู้สึกว่าติดใจกัปตันมากเลยโดยเฉพาะ skin เนี้ยอย่างเท่เลยนี่ดูสิอย่างมาแบบมืดๆออกมาจากที่สว่าง
Reporting for duty.
อย่างเท่เลยนี่อยู่จากอวกาศเหรอ
Reporting for duty.
งั้นก็ต้องเป็นกัปตันสเปซแล้วล่ะ เกี่ยวอะไรวะไม่น่าเกี่ยวแต่ผมชอบกัปตันอเมริกานะเท่ดีอะแถบ combo แบบโป๊ะ เป๊ะโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะอะไรโป๊ะเป๊ะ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 วะทุกคนคอยดูความโหดผมไปนะเริ่มอะพวกนี้เป็นบอทถ้าโดนบอทฆ่าเนี่ยผมโคตรอายเลยอะตัวผมเจอด้วยคือ
Reporting for duty.
Attack.
ใครวะ <laughs> ทำไมนึกถึงไอ้นะอควาแมนปองเปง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 อืมแต่เนี้ยอืมอืมผมไม่มีทางโดนบอทฆ่าหรอกกระจอกลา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 ทำไมบอทมันถึกตื้อว่าคิดไปเองตายซะตายตายทำไมมันไม่ตายช่วยบอกฉันทีฉันไม่เข้าใจตัวตนเอาผิดเพลงขอโทษที่อยู่ข้างในอ้ายังจะร้องต่ออีกเชื่อปะล่ะผมอะโหดพอที่แบบสามสี่หนึ่งห้าหนึ่งก็เอาไม่ลงอะอืมเออขอโทษขอโทษขอโทษป้อมป้อมแต่แต่แต่ยกเว้นป้อมนะป้อมนำผมลงแน่นอนถ้าป้อมเอาไม่ลงนี่ก็อย่าเรียกว่าป้อมเลยจะเรียกอะไรอะเรียกบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ทำไมไม่มีใครอยู่กับผมเลยผมเหงาเหลือเกินใครขึ้นมาทำไมไม่ต้องการความช่วยเหลือลงไปฉันไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากแกนะอนาคินสกายวอล์กเกอร์ไม่เกี่ยวนะ
Retreat. Protect Allied turret.
เราจะปล่อยเขาสู้กันไปเพราะเรานั้น
Protect Allied turret.
เด็กดีเกินผมเป็นคนดีผมเลยต้องปล่อยให้เขาสู้กันไปเนี่ยคิดว่ากลัวฮะฮะฮะเก่าฮะฮะ
Assemble.
If we stand together, we can't lose.
ฮะฮะฮะ ฮะฮะ อืมคิดว่าแน่เหรอคิดว่าเฟี้ยวเหรอมีหอกคิดว่าเฟี้ยวเหรอ มีแค่โร่โง่ยังเฟี้ยวเลย
First K O.
เอากำพากูไปแล้ว คิดว่ามีคาถาเฟี้ยว เหรอ
We got this.
Protect ally turret.
เนี่ย โล นะโลไม่กลับมานี่แปลว่าอะไร ปงเป็ ง
An allied hero has been defeated.
เออถ้าจำไม่ผิดผมจะเห็นเดดพูลนะคราวก่อน คิดว่าเฟี้ยวเหรอคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอขอโทษขอโทษปล่อยกูไป
Stick together.
โอ้คิดว่าขึ้นน้ำเฟี้ยวเหรอ ผมว่าผมเริ่มไม่ไหวแล้ว
Protect ally turret.
อ๋อ
An enemy hero has been defeated.
มันเห็นได้ไงวะ บบ้านอะ ชี้ไม่ตาทิพย์อย่างนั้นเหรอ
Avengers, assemble!
ทำไมมันไม่ยอมออกมาเลยวะไปละกลางก็ได้วะ หงุดหงิด ไม่มีใครเล่นด้วย
Protect ally turret.
Freedom isn't free!
นี่มันต้องอย่าง นี้
An enemy hero has been defeated.
นี่สิที่ตามหามานาน
We fight, we win.
แมกนิโต อันนี้คืออะไรวะ โอเคเป็นเกม โมบ้าที่มีการกระโดดเฮ้ย
An enemy hero has been defeated.
กูรอดได้ไงวะ
Fight my friends, you fight me too.
นี่คือเกม โมบ้าที่มีการกระโดดนะทุกคน ก็อย่าลืมไปกดกดดาวให้เขาด้วย จริงๆ เฮ้ยเฮ้ยแมกนิโตมาเอาคืนแมกนิโตเอาคืน เอาคืนเหรอเอาฮะฮะฮะเอาคืนเหรอเอา คิดว่าเฟี้ยวเหรอฮะฮะคิดว่าบินได้แล้วเฟี้ยวเหรอ คิดว่าบินได้แล้วเฟี้ยวเหรอ
Victory streak.
If we stand together, we can't lose.
ก็ปึงมาบ่นอะไรกันหมดเนี่ยเฮ้ย ตัวร่างตัวอุ้ย เสือแล้วมันเลงกู ฟัก ฮะฮะฮะมีมีสแตนคิดว่าเฟี้ยวนักเหรอฮะสแตนแค่สแตนอะ อันนี้สแตน ผมรู้มันไม่หาแต่ผมก็ยังผมก็อยากได้
Stick together.
หืม อ่า ได้ละ
Assemble.
อะไรเพื่อนรวมกลุ่มรวมกลุ่มอะไรไร้สาระเราก็อยู่คนเดียวก็พอแล้ว
Freedom isn't free!
Rampage.
โอ้ยแค่ผมคนเดียวก็อยู่แล้วอะครับน้องๆไม่ต้องพึ่งพวกหรอกไร้สาระ
Avengers, assemble!
อ่าวันแล้วก็วันนี้ผมทำคลิปสองคลิปนะ อารมณ์ดีไงอารมณ์ดี ฮะฮะฮะคิดว่าสองคนแล้วเฟี้ยวเหรอฮะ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 คิดว่าสองคนแล้วเฟี้ยวเหรอ
Amazing!
ฮะฮะ
Double K O.
มีสองคนที่คิดว่าเฟี้ยวเหรอ
Incredible!
We win. No other options.
ช่วงนี้ก็จะเป็นอารมณ์แปรปรวนของผมนะ อารมณ์ดีเพราะมีความสุข อยากอารมณ์ดีครับสองคลิป
An enemy turret has been destroyed.
ฮะ อืม ผมว่าพูดอย่างเดียวอารมณ์ว่าเฟี้ยวเหรอคิดว่าเฟี้ยวเหรออย่างเดียวผมว่าไม่น่าได้แล้ว ต้องพูดอย่างอื่นมาแล้วคิดว่าหล่อเท่มากเหรอฮะหล่อเท่กูเนี่ยหล่อเท่
Fight my friends, you fight me too.
เชาะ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 เจ้าไปกับอเมริกานี่ก็ตุ่มเลยนะเอ้ยไม่ใช่ อืม ต้องใส่ป้อม
An enemy turret has been destroyed.
ใส่ป้อม ใส่ป้อม เตะต่อย เตะต่อย เนี่ย เนี่ย ดูทุก คนคอยดูไว้คอยดูไว้
An enemy turret has been destroyed.
เนี่ย
If we stand together, we can't lose.
แค่นั้นผม ก็ไหวแล้ว
Legendary! Double K O.
โอ้โหอะไรกันครับ
Been destroyed.
อะไรกันครับเนี่ย
Legendary!
สอยจากระยะไกลเป็นไงล่ะ ฮะ โอ้ สองคนเหรอเขี้ยวเฟี้ยวเหรอฮะ ไม่อยู่ดิ
Freedom isn't free!
ขอโทษเพื่อน เราขอโทษ โอ้สี่ตัวสิบตัว อืม ผมฆ่าอย่างเดียว
An enemy hero has been defeated.
เลยอ่ะน้องๆ ก็นะ แค่นี้ก็รู้ว่า พี่โหดขนาดไหนอ่ะ
Double K O.
อืม แค่นี้ชิว ๆห้าหนึ่งยัง
An enemy hero has been defeated.
ไหว
Avengers, assemble!
ขอห้าหนึ่งไปน้องๆ พี่อยากโดนห้าหนึ่งอ่ะ คนจริงจบสามทางน้องๆ ไปได้คำว่าน้องๆวะ คนจริงสามทางอะครับ สามทางครับสามทาง คนจริง
An enemy turret has been destroyed.
We fight, we win. No other options.
คนจริงสามทาง คนจริงสามทาง ไปเขาเตรียมไป
An enemy turret has been destroyed. An enemy hero has been defeated. An enemy hero has been defeated.
ไร้ สาระ นะ
Double K O.
เอาแล้วกูมาจุดนี้นี่ไง เฮ้ย
Fight my friends, you fight me too.
An enemy hero has been defeated.
โอ้อะไรกันครับเนี่ยน้องๆ พี่ว่าพี่ก็โหดเกินไปนะ อืม อยู่แล้ว ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมเลยนะ แล้วก็ แล้วก็อย่าอ่านซ้ำนะ แล้วก็ห้าร้อย sub ผม ทำ คิว แอนด์เอ
Reporting for duty.
ใช่ ก็แบบถาม เดี๋ยวผมจะเปิดให้ถาม เอ่อ ตอนนี้เลยแล้วกัน เปิดถามเลย ถ้าครบห้าร้อย sub เดี๋ยวผม เอ่อ ทำ คิว แอนด์ เอ เลย ทำให้ถามใต้คลิปนี้ คลิปนี้ ย้ำว่าคลิปนี้ ให้ถามเลย คลิปอื่นผมไม่ ผมไม่อ่านนะ บอกกัน อ๋อแล้วก็ขอบคุณที่ทำให้ผมถึงสองร้อยห้าสิบนะครับน้องๆเมื่อไรจะอยู่คำพูดว่าน้องๆสักทีไม่รู้เหมือนกัน งั้นแค่นี้บาย